พากย์นรก สภาคองเกรส กับแกรี่ เกนสเลอร์ ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธบัตร
ประธานแกรี่ ผมได้ข่าวว่าคุณชอบช่วยคนซื้อของถูกใช่ไหม คุณถึงชอบฟ้องชาวบ้านเข้าไปทั่วทำตลาดแดงเดือดเนี่ย
ส่วนตัวผมตั้ง short ด้วยครับ กำไรดีกว่า
งั้นผมถามคุณหน่อย คุณเคยพอร์ตแตกบ้างไหมเวลาเล่นฟิวเจอร์เนี่ย
เคยครับท่าน
และจริงไหมที่คุณมาเป็นประธาน เอส อี ซี เพื่อคุณจะได้มาแก้แค้นตลาด
เอาเป็นว่าผมขอไม่ตอบดีกว่า ขอตอบเป็นรอยยิ้มได้ไหมครับ
ดีแล้วที่คุณไม่กล้าตอบ เพราะเสียงของคุณมันทำให้ผมคันหูเหลือเกินบอกตรงๆเนี่ย
ผมว่าท่านควรหาหมอหูตาจมูกนะ
คุณคิดว่าการที่คุณมากวนประสาทผมในห้องประชุมอันทรงเกียรติ มันจะช่วยให้คุณพ้นมลทินเหรอคุณแกรี่
งั้นก็ยุติการประชุมสิครับ
งั้นเข้าเรื่องเลย ทำไมคุณถึงคิดว่าทุกอย่างเป็น Security หน่วยงานคุณฟ้องเขาหมด Ripple Coinbase Kraken Binance คุณเล่นเขาหมดยกเว้น เอฟ ที เอ็กซ์
เหตุผลที่ผมไม่เล่น เอฟ ที เอ็กซ์ เพราะเขาจ่ายเยอะครับท่าน ผมเลยทำตัวเป็นเทวดาช่วยแซมแบงก์แมนฟรี
แล้วคุณคิดจะแบ่งเงินให้ผมบ้างไหมล่ะ
ถ้าท่านอยากได้ท่านต้องมานั่งตำแหน่งผมนะครับ
ถ้าคุณคิดจะกินคนเดียวรับคนเดียวเนี่ยนะ สภาแห่งนี้ไม่เอาคุณไว้เลยผมบอกไว้เลย
ผมจะออกก็ต่อเมื่อคนในห้องลุกขึ้นเต้นและฉีกสัญญาผมทิ้งเท่านั้น
ได้ ถ้าคุณกล้าท้าผม คุณคิดว่าคนในสภาแห่งนี้ไม่กล้าลุกขึ้นเต้นและฉีกสัญญาว่าจ้างคุณใช่ไหม ฉีกสัญญาช่วยกันไล่แกรี่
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 ไปกันใหญ่แล้วเนี่ย